สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่อีกแล้วเนาะครับเนาะซุมื้อซุมื้อนะครับอย่าสะฟ้าวเบื่อเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่อ้วนก็สิพ้อกับพ่อแม่พี่น้องที่ละครับซุมื้อซุมื้อซุมื้อตลอดไปนะครับ มื้อนี้ ก็สิมาเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นจังซี่ประจำนะครับแต่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตาม พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่มาโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณท่านทั้งหลายแฟนเก่าทั้งหลายนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับ มื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวนะครับเห็นแล้วล่ะครับว่าแม่นหยังกับบางคนก็พอเดาได้แล้ว ก็พอเดาได้แล้วนะครับเนาะว่ามื้อนี้สิแม่นหยังนะครับ ก็สิเฮ็ดพะโล้มื้อนี้พะโล้หมู พะโล้ไข่พะโล้หมูนะครับสิมีหมูสิมีเนี่ยครับ ขาหมู กับหมูสามชั้นแล้วก็ไข่นะครับสำหรับเครื่องก็มีอย่างแน่เนี่ยครับเครื่องพะโล้เครื่องต้มพะโล้นะครับเนาะ แล้วก็รสดีน้ำตาลแล้วก็พะโล้ผงกับเครื่องพะโล้ผงนะครับเนาะ แล้วก็มีนี่ครับหากผักชี แล้วก็มี ซีอิ้วขาวน้ำปลาซีอิ้วดำแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ที่นี่ พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่เนี่ยบ่เฮ็ดคือคนอื่นนะครับ พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดจังไดจังว่าบ่คือคนอื่น การที่เฮ็ดพะโล้นี่มันก็เฮ็ดได้หลายแบบหลายอย่างนะครับก็แซ่บคือกันหมดแหละครับแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดแบบใดก็แซ่บคือกันนะครับของเพิ่นก็แซ่บของเฮาก็แซ่บที่นี่พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดจังซี่นี่ครับหมูนะครับเนาะหมูกับ ขาหมูนี่แหละเนี่ยครับ พ่อใหญ่อ้วนเอามาหมักซะก่อน หมักด้วยหยัง ซีอิ้วขาวครับเพราะว่าขันหมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วมันบ่คาวมันบ่ได้กินหยัง เราก็สิเอาไปต้มซะก่อนครับต้มให้เปื่อยพุ่นละ จังสิเอามาผัดนะครับ ผมสิเอากระดูกหมูกับไข่นี่ไปต้มซะก่อนนะครับนี่คือสูตรของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่ตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเขานำไปเบิ่งเตาแล้วกันครับบัดนี้ นี่ครับมาฮอดเตาผมก็เตรียมน้ำไว้แล้วเรียบร้อย ผมก็สิใส่นี่แหละครับหมูลงไปนะครับต้มหมูซะก่อน พ่อใหญ่อ้วนที่ต้มหมูซะก่อนเด้ครับต้มหมูซะก่อนนี่คือสูตรของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่ครับเอาไข่ลงไปครับเนี่ย ไข่ลงไป ไข่ลงไป ต้มไข่ไป พร้อมๆกับหมูนี่แหละครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้แหละครับคือพ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดบ่คือหมูกับหม่องนี้แหละครับ ต้มซะก่อนต้มกระดูก ต้มขาหมูนี่ให้เปื่อยต้มเนื้อสามหมูสามชั้นให้เปื่อยนะครับ แล้วแล้วค่อยมาผัดนะครับผัดจังไดกับจังเบิ่งแล้วกันนะครับเนาะเบิ่งแล้วกันเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งนะครับ Yeah. Yeah. ครับเดี๋ยวก็เดือดนะครับเนาะ อันนี้ก็ฝากไปถึง ลูกสาวหล่าอ๋อยด้วยครับเด้อไอ้อ๋อย ที่อยู่ทางปากน้ำ นะครับอยู่ทางปากน้ำ อยากเบิ่งว่าพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี่โผ่ใหญ่นี่เฮ็ดพะโล้ เฮ็ดจังไดแล้วว่าเฮ็ดให้เบิ่งแน่ว่าซั่น ลูกสาวหล่าไอ้อ๋อยซื้ออ๋อยแล้วซื้ออ๋อยแล้วอยากเบิ่งนะครับ ก็เลยเบิ่งเด้อสาวอ๋อยเอ้ย นี่ล่ะเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี่โผ่ใหญ่นี่ล่ะแซ่บแน่นอน เบิ่งไปครับเบิ่งไปเดี๋ยวมัน ต้มจนกว่าว่ามันสิเปื่อยพุ่นล่ะครับต้มจนกว่าว่ากระดูกสิเปื่อยหมูสิเปื่อย นะครับธรรมดานี่พะโล้นี่เขาสิต้มเขาสิเคี่ยวอยู่หลายชั่วโมงเลยครับเป็น สามสี่ ชั่วโมงพุ่นมันจังแซ่บ นะครับแต่ว่าผมนี่เล่นทางลัดเอา นี่แหละครับแบบนี้แหละครับเริ่มแล้วครับเริ่มเดือดแล้ว เพิ่นเดือดแล้วก็ปล่อยเพิ่นไว้จังซี่แหละครับปล่อยเพิ่นไปจนกว่าว่ามันสิสุกพุ่นล่ะเฮาก็ มีทางเดียวก็คือถ่าล่ะครับ เพราะว่าเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้ มันเป็นไปตามขั้นตามตอนของมัน ถ่าอย่างเดียวครับ ผมก็สินึ่งข้าวแล้วคันถ่าอยู่นี่ผมก็สินึ่งข้าวเหนียวซะก่อนมื้อนี้ เพิ่นแช่ข้าวเหนียวไว้ก็เลยสิอยากนึ่งซะก่อน เนี่ยครับเดือดแล้วครับ ปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่นเดือดไป ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันอีกเทื่อนึงแล้วกันหลังจากที่มันใกล้สิเปื่อยพุ่นละ เนี่ยครับเดือดเบิ่มเบิ่มแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับเดือดเบิ่มเบิ่มใกล้แล้วใกล้สิใกล้สิเปื่อยแล้วครับรออีกสักพักหนึ่งครับประมาณห้านาที นะครับประมาณห้านาทีสิบนาทีคือสิเปื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยเฮ็ดเนาะนี่ผมนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นแช่ไว้ก็เลยสินึ่งนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้โดนๆตั้งได้กินนะครับข้าวเหนียวก็ดี มันก็ แซ่บคือกันถ้าว่าก็ บ่ค่อยได้นึ่งนะครับ เฮ็ดพะโล้เพิ่นนึ่งข้าวเหนียว <laughs> เฮ็ดอ่อมเพิ่นกินข้าวเจ้าก็แล้วแต่เลยครับแม่นหยังก็คือเก่าหั่นล่ะ แซ่บคือเก่า เนี่ยครับเดือดบุ้มบุ้มบุ้มเป็นตา สุกเป็นตาเปื่อยหรอบ่เนี่ยครับต้องให้เปื่อยด้วยครับมื้อนี้ให้เปื่อยเลย ให้เปื่อยเลยยามนั้นเฮามาต้มพะโล้มันจังแซ่บนะครับเนี่ยให้เปื่อยเลย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเบิ่งไปนี่ล่ะใจเย็นๆบ่เปื่อยมันก็บ่แซ่บ พะโล้มันต้องหมูต้องเปื่อยนะครับ ธรรมดาเพิ่นก็เคี่ยวโดนพุ่นล่ะครับหลาย สามสี่ชั่วโมงพุ่นล่ะเพิ่นเคี่ยวกัน คำว่าเฮ็ดพะโล้นี่เคี่ยวคักอีหลีนะครับแต่ว่าผมบ่ปานนั้นดอก นะครับเดือดบึ้มๆเดี๋ยวค่อยพ้อกันนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยพ้อกันอีกเดี๋ยว เนี่ยครับ ก็เริ่มเปื่อยแล้วล่ะครับเนี่ยครับมันซ่าจังซี่ล่ะกันเฮ็ดพะโล้เนาะ พอพะโล้สูตรพ่อใหญ่อ้วนนี่ก็ ซ่าอยู่ดอกแต่บ่ซ่าดอกว่าก็เร็วก็สุกเขาเจ้าเฮ็ดพุ่นล่ะ แต่ว่าผมก็ถือว่ามันเป็นอีหยังที่ซ่าอยู่ แต่ว่าก็แซ่บเด้ครับ เฮ็ดซ่าๆจังซี่ล่ะแต่ว่าหังแซ่บแต่ใจเย็นๆแล้วกันนะครับเนาะใจเย็นๆค่อยๆเบิ่งไป เอาละครับบัดนี้ หลังจากเขาต้ม ไปพักหนึ่งแล้วนะครับเนาะเนี่ย มันก็สุกแล้วล่ะผมก็เลยซอยผมก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งดอกผมก็เป็นหลักซอยเอา <laughs> เนี่ยครับซอยแล้ว พะโล้กับไข่กับแล้วเด้ครับนี่ไข่ นี่ครับ เนี่ยไข่แกะแล้วครับเอาไว้ บัดนี้นี่เฮ็ดจังไดนะครับนี่อันนี้ก็อันนี้ก็ปล่อยให้มันเดือดไปเพราะว่านี่เป็นกระดูกขามันก็สิเปื่อยสาจังหน่อยก็ว่าเป็นหยัง ถ้าเอานี่ซะก่อน ผัดเครื่องซะก่อนครับบัดนี้เอาน้ำมันใส่บัดนี้ เบิ่งนะครับเด้อขั้นตอนกะนี่แหละ ใส่น้ำมันบ่ต้องใส่หลายหรอกครับใส่น้ำมันไปหน่อยนึง แล้วเฮ็ดจังได อ่ะติดแก๊สครับ อืมนี่ละ เอาหยังใส่ครับบัดนี้ กระเทียมตำกระเทียม อันนี้หากผักชีครับนี่เห็นบ่หากผักชีกับกระเทียมผมตำแล้วครับใส่เข้าไป เบาๆนะครับเบาๆจังหน่อยเพราะว่ามัน กระทะนี่มันห่อนเร็วๆ อืมนั่นครับ ให้หอมครับ ให้หอมครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะครับนี่ครับน้ำตาลน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลย่างดีด้วยครับนี่ ตาลโตนดย่างดี ครับ ไปเรื่อยๆครับให้ละลายให้น้ำตาลนี่ละลายครับ นี่ครับ ผมบ่เร่งไฟผมย่านมันไหม้เพราะว่ากระทะนี่มันไหม้เร็ว เป็นกระทะเหล็กครับ บ่แม่นขางถ้าขางนี่ก็ใส่ ดีอยู่มันบ่ค่อยไหม้เร็วอันนี้มันคันมันเหล็กนี่มันสิ มันไหม้เร็วไหมครับ เห็นบ่ น้ำสต๊อกผมก็สิใส่น้ำนี่เลยครับนี่น้ำสต๊อกนี่มันสิแซ่บ เดี๋ยวให้น้ำตาลจนละลายหมดแล้วครับ พอน้ำตาลละลายแล้วเฮ็ดจั่งใด เนี่ยเห็นบ่คันเพิ่มไฟก็เป็นจังซั่นโลด นะครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น ลดจักหน่อย มันสิไหม้ ใส่เครื่องครับใส่เครื่องบัดนี้ เครื่องก็นี่แหละครับตามที่ เอาไว้ก็คือ ซีอิ๊วดำนะครับเนาะใส่ซีอิ๊วดำ บ่ต้องใส่หลายนะครับใส่ไปจักหน่อยซะก่อน นี่ครับ ใส่ไปจักหน่อย ใส่น้ำปลาครับ น้ำปลาจักหน่อย หอมมาด้วยครับเริ่มหอมแล้ว อันนี้ใส่ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่ไป น้ำมันหอยครับ ที่นี่ก็ใส่ ผง พะโล้ครับ ใส่รสดีครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยในการปรุง คันจังไดก็แล้วแล้วเราก็จังซิมเบิ่งแล้วก็ค่อยเพิ่มเติมเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับเครื่องก็มีแค่นี้ เพิ่มน้ำจักหน่อย บัดนี้เฮ็ดจังไดครับบัดนี้ นี่คือสำคัญคือหม่องนี้แหละครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดกัน นี่ครับเดือดแล้วเอานี่ใส่ครับหมูครับ ผัดหมูเลยครับบัดนี้ผัดหมู มันก็บ่เท่าใดดอกเพราะว่าผมต้มเปื่อยแล้วเนาะ เนี่ยผัดหมูครับ สิ่งที่สิใส่เพิ่มก็คือซีอิ๊วดำด้วยครับเดี๋ยว เบิ่งไปสักก่อน ให้มันออกดำๆจังหน่อยมันต้องเป็นตะเบิ่ง เนี่ยครับเพราะว่าเราสิเพิ่มน้ำอีกอยู่ นี่ครับ งามหรอบอกพี่น้องนี่ครับเริ่มงามแล้ว เคี่ยวให้น้ำให้เนื้อเขาในนี่แหละครับ พริกไทยใส่ได้เลยครับ ใส่เข้าไป มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นแหละครับ บัดนี้พวกที่อยู่ในหม้อได้บัดนี้ นี่ครับเบิ่งครับพวกนี้ครับผมก็สิตักมาผัดคือกัน มันรู้สึกว่าสิเปื่อยแล้วล่ะผมก็สิตักมาใส่กันนี่ล่ะ เนี่ย ปิดซะเนาะน้ำหมดแล้ว นี่ครับ นี่ครับพี่น้องหมดแล้วเอาเบิ่งนี่ต่อ ผัดไปเรื่อยๆครับจนมันสิเข้าเนื้อหมูพุ่นล่ะ ให้มันเนื้อหมูออกเป็นสีดำๆพุ่นล่ะ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำทีหลัง ใส่ไฟเบาๆด้วยครับเด้อไฟเบาๆ คันไฟแห้งมันสิไหม้ก่อน มันสิบ่เข้าเนื้อเข้าเนื้อ ขันน้ำเฝ้าใส่น้ำนะครับเนื้อหมูสิจีดจีดจืดเลยเด้นี่ขาวแง่แง่เลยเด้ครับขันบ่ผัดโดนน่ะ ต้องผัดให้มันเข้าเนื้อหมูซะก่อนครับ พอเราเพิ่มน้ำเข้าไปแล้วมันสิเป็นสีบ่ขาว มันแดงๆมันสิเป็นตะกิน นะครับ ใจเย็นครับ บ่ต้องใจร้อนแล้ว ตักน้ำสต๊อกใส่จักหน่อย เนี่ยงามเหรอครับงามแล้ว งามขนาดเลย เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำน้ำสต๊อกมีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเคี่ยวให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อดีๆก่อนใจเย็นๆครับ ใจเย็นที่สุดเลย พะโล้ชาติแต่ว่าอร่อย เห็นบ่ครับดำปิดเลยครับนี่แหละครับคือสูตรสุดยอดแหละครับต้องดำๆอย่างที่แหละครับเนี่ย เย็นๆครับผัดไปเรื่อยๆครับให้มันแห้งๆให้มันเข้ากันครับ เข้ากันได้เท่าใดทั้งดีครับ เข้ากันได้เท่าใดทางงามครับ ไข่ครับใส่ลงไปเลยบัดนี้ผัดไข่อีกรอบ นี่ครับ เข้ากันครับเดี๋ยวใส่น้ำสต๊อกอีกหน่อย ไข่ขึ้นมา เนี่ยครับแล้วก็เติมน้ำด้วยครับ เคี่ยวให้ได้ซะก่อนใจเย็นๆครับ เติมน้ำจักหน่อยครับ อืม เคี่ยวไปอีกครับเคี่ยวต่อไป เนี่ยครับน้ำต้องออกมาลักษณะนี้แหละครับสุดยอดเลยครับเนี่ย แดงใจวายเลยครับ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องถ้าเฮาเคี่ยวโดนเนี่ย เนี่ยถ้าเฮาเคี่ยวโดนเนี่ยมันสิเป็นจังซี่เห็นบ่ครับมันสิออกแดงจังซี่เลยนะครับ มันสิเป็นตะกินครับ คันเฮาเคี่ยวหน่อยๆเนี่ยพอโดนน้ำแบบนี้แล้วเนื้อหมูสีขาวเองเงี้ยมันสิบ่เป็นตะกินนะครับ เคี่ยวจังซี่ล่ะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ นี่ล่ะ เนี่ยครับน้ำ น้ำต้องออกมาสีนี้เลยครับสุดยอดครับขันน้ำสีนี้ นะครับ เคี่ยวไปครับเดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำใหม่ เคี่ยวไปเรื่อยๆนี่แหละครับผมว่ามันฟาไอ้มันซ่าจังซี่แหละครับนี่แหละคือ เห็ดพะโล้หมูเห็ดพะโล้ไข่เนี่ยมันสิซ่านะครับคันสูตรของพ่อใหญ่อ้วนก็ซ่าซ้ำนี่แหละ แต่ว่าของผู้อื่นเพิ่นก็ซ่าก็ผมอีกดิ ผู้อื่นเพิ่นก็เฮ็ด สามสี่ ชั่วโมงพุ่นที่เพิ่นเคี่ยวมันตั้งแซ่บไหมครับคันคันมันใจร้อนหลายมันก็บ่แซ่บ คันเคี่ยวถึงน้ำถึงเนื้อแล้วมันเพิ่นแซ่บนะครับ เดี๋ยวบ่ได้ซิมหรอกครับใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยซิม เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ครับนี่ครับเป็นจังไดครับเดือดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเดือดแล้วนะครับเดือดบึ้มๆแล้ว บัดนี้ผมสิเพิ่มน้ำอีกจักน้อยหนึ่งครับเพิ่มน้ำอีกจักน้อยหนึ่งเนาะ เนี่ยครับเอออีกจักน้อยหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวเดือดบัดนี้ก็สิซิมเบิ่งว่ารสชาติพอดีบ่ นะครับพอดีบ่ พะโล้นี่ต้องออกหวานๆจักนิดเด้อครับออกหวานๆจักหน่อยเด้อ คำว่าพะโล้นี่ต้องออกหวานๆจักหน่อย นะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เดือดแล้วครับ เนี่ยเห็นบ่ งามครับเพราะว่าเขาผัดโดนเนี่ย แซ่บเลยครับนี่ราดข้าวเจ้านี่ก็จวดจวดเลยครับย่างแซ่บเลย มื้อนี้โดนจังน้อยนะพ่อแม่พี่น้องก็ทนเบิ่งเอานะครับขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทาง YouTube อยู่ก็ดี ขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้โดนจังน้อยนะครับเพราะว่าพะโล้มันก็โดนจังซี่ล่ะ ก็ทนเอาเบิ่งเอาครับทนเอาเบิ่งเอาก็เฮ็ดกินเบิ่ง นะครับแต่ว่ามันแซ่บเฮ็ดแล้วมันก็แซ่บนะครับ เดือดแล้วครับเดือดแล้วเดี๋ยวผมสิซิมเบิ่งซะก่อน ว่ามันสิโอเคบ่รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มพอดี
ลงเลย น้ำเลย
เนี่ยครับพอดีแล้ว ออกหวานๆจังน้อยพอดีเหรอครับ
น้ำเลย
บัดนี้
น้ำเลย
ผมสิใส่ผักครับ
น้ำเลย
ทำกับข้าวลูก
แต่น่าว่ากิน
กับ ปอนกินไหมลูก
กิน
กินอ่ะเสร็จแล้ว โลเห็นไหมสุกเสร็จแล้วลูก
อ้าวอะไร
อืม นี่แหละครับแล้วเหรอครับสำหรับพะโล้สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่แล้วเหรอครับพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ได้ตักใส่ถ้วยให้เบิ่งนะครับก็เบิ่งในหม้อโลดเนาะเบิ่งในกระทะนี่โลด นะครับเนี่ย แล้วเหรอครับแล้วแล้ว ก็พร้อมที่เอาไปกินนั่นแหละครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทาง YouTube อยู่ทางบ้านก็ดี เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดกินเบิ่งตามพ่อใหญ่อ้วนเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆขอขอบคุณ YouTube นะครับเนาะเออ มื้อหน้ามื้อหลังก็พ้อกันอีกนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ